สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
บทความพิเศษโดย อาจารย์กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติ ความจำเริญ ความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้พึงประสบแด่พี่น้อง ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นับเป็น เนียมัต เป็นบารักัตจากอัลลอฮ์อย่างมากทีเดียว ที่พระองค์ได้ทรงดลฮิดายะห์หัวใจของพวกเราทั้งหลายเนี่ย ให้ มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ขอให้พี่น้องสังเกตอย่างนี้ ถ้าเรา เคยฟังวิทยุเสียงอิสลาม เราได้ความรู้จากวิทยุเสียงอิสลาม และเมื่อเรา มีอุปสรรควันไหนก็ตามแต่ที่ เราไม่ได้มีโอกาสฟังวิทยุ ไม่ได้ฟังในเรื่องราวของศาสนา หัวใจมันรู้สึก ไม่สบาย หัวใจมันรู้สึกตังหงิดตังหงิดกังวล เพราะอะไร เพราะเราเคยฟังในเรื่องราวของศาสนาทุกวัน หัวใจของเราสงบ หัวใจของเราสบาย บางคนทำงานอยู่ที่บริษัท นะครับ มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง ในขณะทำงานก็เปิด วิทยุเบาๆ แล้วก็ฟังไปด้วยทำงานไปด้วย อัลฮัมดุลิลละห์ บางคนอยู่ในครัว นะครับ ก็ สามารถที่จะทำกับข้าวไปด้วย ฟังเรื่องราวของศาสนาไปด้วย คนที่อยู่ในสวน ในไร่ในนานะครับ เดี๋ยวนี้เราพกมือถือไป ถ้าเราอยากฟังวิทยุเสียงอิสลาม อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ อยู่ตรงไหน ในประเทศไทย อยู่ตรงไหน ในมุมของโลก ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะได้ฟังเรื่องราวของอัลอิสลาม ไปได้ทุกวี่ทุกวันเลยทีเดียว อัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้อง ชีวิตของเราเนี่ย ในสภาวะปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราอยากได้กำไรในเรื่องของอาคีเราะห์แล้วเนี่ย เราสามารถทำได้โดยง่ายๆเลยทีเดียว สามารถทำได้ทุกวันเลยทีเดียว มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นแหละ คนที่เขาอยากได้ความสบายในโลกหน้าเขาก็จะฟังศาสนาทุกวัน เพราะอะไรเพราะหูเขาก็จะได้ไปเป็นพยานมือที่เปิดมือที่จับที่ถือนะครับก็จะได้ไปเป็นพยานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ ดวงตาของเขาก็จะได้เป็นพยาน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ ว่าเขานี่นะได้ฟังรายการวิทยุเสียงอิสลามแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของศาสนาทุกวัน พี่น้องครับคนเราเนี่ยเมื่อได้ฟังศาสนาทุกวัน มีการเอ่ยนามของอัลลอฮ์บ่อยๆ หัวใจของเราเนี่ย มันจะ เกิดความหวั่นเกรงหัวใจของเรามันจะเกิดความกลัวพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีโองการหนึ่งที่อยู่ในซูเราะห์อัมฟาล นะครับ อายะที่สองเนี่ยพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในโองการนี้ แล้วเมื่อฉันแปลให้พี่น้องฟัง พี่น้องก็ลองสำรวจตัวเองดูซิ ว่าหัวใจของเราเนี่ย ที่เราได้ฟังศาสนาทุกวันเนี่ยมันเป็นอย่างที่อัลลอฮ์ว่าไว้ไหม นะครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอก นะครับในซูเราะห์อัมฟาล บอกว่า อินนามัลมุมินูนัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวุจิลัตกุลูบุฮุมวะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮู ซาดัตฮุมอีมานะ วะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอย่างนี้พี่น้อง พระองค์ได้บอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้น บรรดาผู้ที่เป็นมุมินทั้งหลาย อัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุ ก็คือบรรดาผู้ซึ่งที่ เมื่อนามของอัลลอฮ์ ถูกกล่าวขึ้น เมื่อนามของอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้น เมื่อโองการของอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้นเมื่อชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกกล่าวขึ้น พี่น้องครับ พอแล้วเราไปฟังบรรยายวิทยากรก็จะบอกว่าอัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์กล่าวว่า เมื่อนามของอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้นเนี่ย วุจิลัตกุลูบุฮุม หัวใจของบรรดามุมินทั้งหลาย หัวใจของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายก็จะหวั่นเกรง นะครับนี่คือลักษณะหัวใจของผู้ศรัทธา หัวใจของผู้ศรัทธาจะหวั่นเกรงเมื่อชื่อของอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้น พี่น้องครับ หัวใจจะไม่แข็งกระด้างหัวใจจะไม่อะไรครับ หัวใจจะไม่พร้อมที่จะยอมรับ ในสิ่งที่เป็นนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูเมื่อโองการ ของพระองค์อัลลอฮ์ถูกอ่านแก่เขา นะครับเมื่อมี วิทยากรมีอาจารย์มีผู้รู้นำเอาอายะห์อัลกุรอาน นะครับ มาอ่านให้แก่พวกเราฟัง มาให้ความหมายให้แก่พวกเราฟัง ซาดัตฮุมอีมานา โองการเหล่านั้นก็จะเพิ่มพูนความศรัทธาแก่พวกเรา พี่น้อง เมื่อเรารู้ความหมายของอัลกุรอานที่ครูรู้ครูอาจารย์นำมาบอกเราเนี่ย เราลองสำรวจตัวเราเองว่าอีมานมันเพิ่มขึ้นไหม อีมานมันเท่าเดิมหรือว่าอีมานมันเพิ่มขึ้น คือหมายความว่าเราได้รับความรู้ที่มีประโยชน์คืออัลกุรอาน เมื่อเราได้รับความรู้ที่มีประโยชน์ความรู้ที่มีประโยชน์มันสร้างตักวาให้เกิดขึ้นในหัวใจของเราไหม นี่ก็คือสิ่งที่ อยากจะฝากถามพี่น้อง แล้วก็ให้พี่น้องสำรวจตัวของพี่น้องเอง วะอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน และ พระเจ้าของพวกเขานั้นพวกเขาก็มอบหมายกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะครับจะมีคุณลักษณะสามประการในโองการนี้ คือหนึ่งเมื่อชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกเอ่ยขึ้นแล้ววุจิลัต กุลูบุฮุมหัวใจของพวกเขาทั้งหลายก็จะมีความหวั่นเกรง นี่คือประการที่หนึ่งเลยที่เป็นลักษณะของมุมินผู้ศรัทธา ประการที่สอง วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมซาอะลัยฮิมอายาตุฮูซาดัตฮุมอีมานา เมื่อบรรดาโองการต่างๆของอัลลอฮ์ได้ถูกอ่านให้แก่พวกเขาทั้งหลายได้รับฟัง ซาดัตฮุมอีมานา มันจะทำให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยเพิ่มซึ่งการศรัทธามากขึ้น พี่น้องครับ พอแล้วเราได้เรียนรู้โองการต่างๆจากอัลกุรอาน โดยมีผู้รู้ครูอาจารย์มาแปลให้เราฟังมาตัฟซีรให้เราฟัง ขอให้เราได้ รู้เถอะว่าโองการเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นโองการที่ จะสร้างความตักวาความยำเกรงความเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นกับจิตใจของเรา ฉะนั้นอีหม่านเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น พี่น้อง วะอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนแล้วก็ประการที่สามก็คือพวกเขาเนี่ยจะมอบหมายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมุมินเนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องมีการตะวักกุล มีการมอบหมาย นะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เพื่อจะให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยได้รับการเตาฟีกได้รับการอำนวยความสะดวกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จ ไม่เกิดปัญหาไม่เกิดอุปสรรค พี่น้องทั้งหลายมุมินจะต้องมีการตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นหลักอะกีดะห์เป็นการ ให้การ เอ่อเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการให้เตาฮีดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการให้อูลูฮียะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องไม่มอบหมายเรื่องหนึ่งเรื่องใดกับผู้หนึ่งผู้ใด เราจะต้องไม่เห็นผู้หนึ่งผู้ใด ให้คุณให้ประโยชน์ กับเราได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเนี่ยนะครับ มุมินนั้นจะต้องมีการ อะไรครับมีการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เขากำลังทำในสิ่งที่เขากำลังดำเนิน ในสิ่งที่เป็นธุรกิจในสิ่งที่เป็นธุรกรรมที่เขาทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม สอนลูกนะครับ ให้เขาตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ในขณะที่เขาอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ สอนลูกหลานของเราเมื่อออกไปทำงานต้องขับรถไป นะครับไม่แน่ละครับในระหว่างที่เดินทางขับรถไปอาจจะเกิดอะไรที่คาดไม่ถึง ขอให้เราได้ตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มอบหมายชีวิตของเราเนี่ยต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราก็จะเกิดความสบายใจ เราก็จะเกิดความสงบใจ นะครับนี่ก็คือหัวใจที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็คือคุณลักษณะของมุมิน ที่มีอีหม่านที่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อฟังในเรื่องราวของศาสนาและนี่ก็คือลักษณะของมุมินที่จะทำอะไรที่ไหนก็ตามแต่เขาก็จะนึกถึงอัลลอฮ์ด้วยการมอบหมายต่อพระองค์ พี่น้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ บรรดาผู้ที่ รำลึก ถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ย จะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยมีความสงบ พี่น้อง ถ้าเราทำงานแล้วงานของเราขนานอยู่กับการนึกถึงอัลลอฮ์ งานนั้นเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ต้องประสบความสำเร็จ เราอ่านหนังสือเราอ่านตำราเพื่อที่จะไปสอบ นักเรียนนักศึกษาอ่านตำราแล้วก็จะไปสอบ เราก็มีอัลลอฮ์อยู่ในใจของเรา มอบหมายงานตรงนี้ให้กับอัลลอฮ์ เราก็จะ ได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์และเราก็จะไม่กังวล ต่อสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ พี่น้องครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ตามแต่ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมอบหมาย งานอันนั้นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าไปมองว่าถ้าเรื่องเล็กไม่ต้องมอบหมาย ต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นไม่ใช่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับ มุมินผู้ศรัทธานั้นจะต้องไม่ลืมการตะวักกุลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องเห็นไหม การที่เราจะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่นะ บางทีแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยยังได้สอนซอฮาบะห์นะ และก็ทุกครั้งเนี่ยพี่น้องลองนึกดูนะครับ ในขณะที่พี่น้องละหมาดจะเสร็จเนี่ย พี่น้องก็จะอ่านดุอาต้นนี้เป็นประจำเพราะท่านนบีเคยสอนท่านมุอาซอิบนุญะบัล นะครับในขณะที่ท่านมุอาซเนี่ย กำลัง ละหมาด วะกอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามลิมุอาซอิบนุญะบัลลาตัดอุอันตะกูละดุบุรกุลลิศอลาติ อัลลอฮุมมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติก พี่น้องครับ นี่แหละ แม้กระทั่งการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีพอเราเราไปยุ่งอยู่กับเรื่องดุนยามากๆเนี่ย เรายุ่งอยู่กับเรื่องการงานของเรา ยุ่งอยู่กับภาระความรับผิดชอบของเราบางทีมันทำให้เราเนี่ยต้องหลงลืม บางทีมันทำให้เราเนี่ยไม่ได้นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจึงได้กล่าวต่อท่านมุอาซอิบนุญะบัลว่า ท่านอย่าได้ละทิ้ง ที่จะกล่าวในหลังนะครับ ท่านอย่าได้ละทิ้งในการที่จะกล่าวทุกครั้งในช่วงท้ายของทุกๆการละหมาด พี่น้องครับนบีเน้นขนาดนั้นเลยนะครับ ตรงไหนล่ะที่เราจะต้องอ่านทุกครั้งเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนเลยนะครับมีความพยายามในการที่จะอ่านดุอาบทนี้มากๆทีเดียว อัลลอฮุมมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติก พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกให้เราได้รับทราบนะครับบอกว่าเราควรที่จะอ่านดุอาต้นนี้เป็นประจำท่านนบีกล่าวต่อท่านมุอาซอิบนุญะบัลบอกอย่าลืมนะในช่วงท้ายของทุกๆการละหมาดเนี่ยจะต้องอ่านดุอาบทนี้ อัลลอฮุมมะอินนี โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงช่วยฉัน ในการรำลึกถึงพระองค์ท่าน นะครับอัลลอฮุมมาอินนีอาลาซิกริกะโออัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงช่วยฉันในการรำลึกถึงพระองค์ ให้อัลลอฮ์ช่วยเราให้เราเนี่ยได้นึกถึงพระองค์เป็นประจำพี่น้องครับมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปคำว่ามนุษย์เนี่ยมันขี้หลงขี้ลืมนะครับและยิ่งถ้าไปหมกมุ่นอยู่กับในเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เกี่ยวกับดุนยาแล้วเนี่ยบางทีก็ลืมเรื่องศาสนาไปเลย บางทีก็ลืมเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเลย ฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไร ไม่ให้แต่ละวันของเราเนี่ย จะต้องลืมอัลลอฮ์ เราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในขณะที่อยู่ในช่วงท้ายก่อนที่เราจะให้สลามเนี่ย เราก็ควรจะกล่าวเป็นประจำอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้บอกนะครับกับท่านมุอาซอิบนุญะบัลว่าท่านอย่าได้ลืมเป็นอันขาดนะเห็นไหมพี่น้องทั้งหลายก็แสดงว่ามันเป็นดุอาที่มีความสำคัญอย่างมาก ที่จะให้พระองค์อัลลอฮ์ทรงช่วยเราเนี่ยให้อยู่ในการรำลึกถึงพระองค์วะชุกริกะ ให้พระองค์ได้ช่วยเหลือเราให้อยู่บนการขอบคุณพระองค์ วะฮุสนีอิบาดะติกและให้พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงช่วยเหลือเรา นะครับ ประกอบอิบาดะห์ที่ดีต่อพระองค์ นะเห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย หนึ่งช่วยเหลือบนการรำลึกสองช่วยเหลือบนการขอบคุณ สามช่วยเหลือบนการอิบาดะห์ต่อพระองค์ที่สวยงาม เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย พอเวลาเราจะทำอิบาดัต ไม่ว่าจะเป็นอิบาดัตใดๆก็ตามแต่เนี่ยให้เป็นอิบาดัตที่สวยงาม ให้เป็นอิบาดัตที่บริสุทธิ์ใจ ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆ ไม่ใช่ทำเพื่อสิ่งอื่น เป็นอิบาดัตที่มีความประณีต เป็นอิบาดัตที่ทำออกมาจากความตั้งอกตั้งใจอย่างแท้จริงนั่นก็คืออิบาดัตที่สวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจึงเป็นเรื่องที่ ต้องอยู่คู่กับคนซึ่งที่เป็นมุมิน พี่น้อง เราจะเกิดปัญหาและบททดสอบใดๆก็ตามแต่ถ้าเรามีอัลลอฮ์อยู่ในใจเนี่ยต่อให้เรื่องนั้นมันใหญ่โตแค่ไหนก็ตาม พี่น้องว่า เราจะ มีความรู้สึกสงบไหมครับ ต่อให้เรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไป อยู่ในการก่อรอก่อดัดของอัลลอฮ์อยู่ในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย ให้ใหญ่แค่ไหนมันก็เล็ก พี่น้องเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์อยู่ในใจของเรา อยู่ในการรำลึกถึงอยู่ตลอดเวลา นี่แหละก็คือจะทำให้หัวใจของเรานั้นเกิดความสงบเกิดการรำลึกถึงอัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ อัลลอฮ์ยังได้พูดไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลเราะห์ อัลลอฮ์ได้พูดถึงบรรดาผู้ซึ่งที่มีอีหม่าน เห็นไหมพี่น้อง คุยกันเนี่ยคุยกันบนเรื่องของคนที่มีอีหม่าน คุยกันบนเรื่องของคนที่เป็นมุมิน นะครับ โดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอย่างนี้นะครับว่าอะอูซุบิลลาฮิชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีนะอามานู โอ้บรรดาผู้ซึ่งที่มีอีมานแล้วทั้งหลาย นะครับ วะตัตมาอินนุกุลูบุฮุม จิตใจของพวกเขาเนี่ยจะมีความสงบบิซิกริลละห์ด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเวลาเราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้เราได้รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ย จิตใจของเราเป็นยังไงครับ ถ้าวันวันหนึ่งเนี่ยเรามีจิตใจของเราผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ จิตใจของเราก็จะเกิดความสงบไม่ว้าวุ่นไม่วุ่นวาย แล้วก็เราก็จะห่างไกลจากโรคที่เขาเป็นกันทุกวันนี้โรคแห่ง ความนิยมในการจะเป็น นะครับคนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็นเขาเรียกโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้ามันเกิดมาจากการที่คนคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเขาเป็นมุสลิม ถ้าเขาเป็นมุสลิม นี่เราพูดถึงคนที่เป็นมุสลิม โรคซึมเศร้ามันจะเกิดขึ้นกับเราได้ไหมถ้าหากว่าเรารำลึกถึงอัลลอฮ์ คนถ้าอ่านอัลกุรอานเท่ากับรำลึกถึงอัลลอฮ์ มันจะเกิดโรคซึมเศร้าไหมพี่น้องทั้งหลาย คนถ้ามีการดิกรุลลอฮ์ อยู่เป็นประจำซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ถามว่าคนอย่างนี้จะเป็นโรคซึมเศร้าไหมครับพี่น้อง ไม่เป็นนะครับเพราะเขามีหัวใจของเขาผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมุสลิมแต่เขาไม่เคยรำลึกถึงอัลลอฮ์เขามีสิทธิ์เป็นโรคซึมเศร้าไหมครับ เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคซึมเศร้าเพราะเขาหาทางออกให้กับปัญหาของเขาไม่ได้ เขาเครียดเขากังวลต่างๆนานากับ ภัยต่างๆที่มาประสบกับเขากับปัญหาต่างๆที่มาประสบกับเขา แล้วในที่สุดเขาก็คิดมากกลายเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้า ฉะนั้นเนี่ยมุสลิมที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์การันตีหรือยังครับอายะห์นี้เนี่ย พระองค์การันตีแล้วว่าวะตัตมาอินนุกุลูบุฮุม วะตัตมาอินนุกุลูบุฮุม บิซิกริลลาห์ ก็คือหัวใจของพวกเขาทั้งหลายเนี่ยรำลึกถึงเอ่อรำรำลึก ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจของเขาก็จะมีความสงบ อาลาบิซิกริลลาฮิตัตมาอินนุกุลูบ และ ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้จิตใจของผู้ศรัทธานั้นเนี่ย มีความสงบ อัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตตูบาละฮุมวะฮุสนุมะอาบ และการกระทำความดีนะครับ บรรดาผู้ศรัทธาและก็ปฏิบัติคุณงามความดีความผาสุกเนี่ยย่อมได้แก่เขาและเป็นการกลับไปที่ดียิ่ง พี่น้องครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าผู้ที่มีอีมาน และก็ผู้ที่มีการปฏิบัติคุณงามความดีเนี่ยตูบาละหุมความสุขเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแก่เขา พี่น้องฉะนั้นถ้าคนที่มีอีมานที่มีศรัทธา เขาจะห่างไกลจากโรคความเครียดห่างไกลจากโรคกระเพาะที่เครียดแล้วลงกระเพาะห่างไกลจากโรคที่เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเพราะอะไรเพราะเขารำลึกถึงอัลลอฮ์เขา ศรัทธาและเขาก็ประกอบคุณงามความดี ตูบาละหุมอัลลอฮ์บอกความผาสุกเนี่ยจะเกิดขึ้นแก่เขา พี่น้องเห็นยังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกของปัญหาต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใครครับมันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นว่าจะหาทางออกแบบศาสนาหรือหาทางออกแบบคนไม่มีศาสนา เห็นไหมพี่น้องคนไม่มีศาสนาบางคนเนี่ยพอเวลาเขามีปัญหาเขามีความเครียดแล้วในที่สุดเป็นไงครับ ฆ่าตัวตาย นั่นคือทางออกที่ถูกต้องใช่หรือไม่ พี่น้องไม่ว่าศาสนาใดๆก็ตามแต่เขาบอกว่าการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องที่บาปมหันต์เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาปใหญ่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขารำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยมันจะไปถึงตรงนั้นไหมครับ เขาอีมานและเขาปฏิบัติคุณงามความดีตูบาละหุมใครจะเอาความผาสุกมาให้เขาอ่ะ ก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไงครับ อัลลอฮ์ก็จะประทานความสุขให้กับเขา วะฮุสนุมะอาบ แล้วก็นั่นแหละเป็นการกลับที่ดียิ่ง ฉะนั้นพี่น้องเห็นหรือยังว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นประจำ เราต้องเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่า พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงประทานริสกีพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงประทานความสงบพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงประทานความผาสุกให้แก่เรา พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ย จะทรงทำให้หัวใจของเรานี่เกิดความหวั่นเกรง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเพิ่มพูนทดแทนสิ่งที่ดีให้กับเราถ้าเราอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมเป็นอันขาดกับดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้บอกกับท่านมุอาซอิบนุญะบัลว่าหลังจากละหมาดก่อนจะให้สลามทุกครั้งเนี่ยนะให้กล่าวว่าอัลลอฮุมาอินนีอาลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติก โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงช่วยฉันให้รำลึกถึงพระองค์ ให้ขอบคุณพระองค์ให้ประกอบอิบาดะห์ที่ดีต่อพระองค์เห็นไหมพี่น้องถ้าเราทำได้สามกระบวนการนี้แล้วทำทุกวันแล้วแล้วก็พี่น้องครับตูบาละฮุม อัลลอฮ์ก็จะประทานความผาสุกให้กับเราดังอายะอัลกุรอานที่อยู่ในซูเราะห์อัรเราะห์ นะครับแล้วเราก็จะเป็นคนที่อยู่ในดุนยานี้และเราก็จะไม่มีโรคที่เขานิยมเป็นกัน โรคแห่งความซึมเศร้าเมื่อซึมเศร้าเครียดแล้วก็นำไปสู่การปิดชีวิตตัวเองเหมือนที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์เห็นตามข่าว ตามจอโทรทัศน์นะครับถามว่าทำไมตายล่ะอ๋อเขาเป็นโรคซึมเศร้าเลยฆ่าตัวตายถามว่าเราอยากให้เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับชีวิตของคนในครอบครัวเราไหม วะอีอาซุบิลลาห์นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์คุ้มครองเรา เรา มีลูกลูกไปทำงานลูกอาจจะมีปัญหาคนในครอบครัวเราทำธุรกิจก็อาจจะมีปัญหา แต่ผู้พึ่งที่ดีที่สุดก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าทำให้หัวใจของเรามีความสงบก็คือต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีปัญหาก็อ่านอัลกุรอานมีปัญหาก็ซิกรุลลอฮ์มีปัญหาก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้ นะครับด้วยหลักการของศาสนาอินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอกับพี่น้องไปในวันนี้เกี่ยวกับในเรื่องการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับตัวพี่น้องกับบรรดาสมาชิกในครอบครัวของท่านพี่น้องช่วยกันสอนช่วยกันอบรมช่วยกันเตือนเพื่อที่จะให้ สังคมมุสลิมของเรานั้นเป็นสังคมที่มีความเข้มแข็งอยู่บนอีมานและก็ อยู่บนการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คงฝากไว้แค่นี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน